ย่อยในการปฏิบัติต่อผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บ3รายแล้วก็อีกหนึ่งทีมเป็นทีมหนุนนะครับทีมหนุนจะให้คอยอยู่ที่นี่นะครับ3ทีม และประกอบด้วยพี่ทีมกู้ภัย
ใครที่โดนจุดที่โดนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหม
น้อง
มาถึงโคนลาวประมาณ30 นาที
อ๋อมีกระดูกตรงนั้น
นั่
นนะครับผมกันไว้แล้วครับนี่
ทีมข่าวครับ
ได้เดินนำนั่นเลยนะ
ไม่รู้ดิไม่รู้ อย่าไปต้องถ่ายภาพนะตรงนี้นะ
สักสองคันก่อนเผื่อมีอะไรก็ได้ เคลื่อนย้ายได้ทันทีต้องหาหมอกทางเนี้ยทางที่แมคโครเขาทำทางไว้ ดูแล้วน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วมันไม่
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง